ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านแรกแล้วนะคะ มาถึงภูเก็ตปุ๊บลงเครื่องมาเราก็มาทานกันที่ร้านนี้เลย ก็คือร้านสังกะสีนะคะ จะเป็นร้านที่รสชาติอาหารแบบคนภูเก็ต แต่ว่าราคาบ้านๆนะคะ ที่จอดรถอาจจะหายากนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเห็นแล้วอยู่ด้านหน้านี่เลย โกติหลังคาสังกะสีค่ะ สั่งไปมีแกงกะทิปู หมูคั่วเกลือ ทอดมันกุ้ง แกงส้มปลายอดมะพร้าว ปลาทอดขมิ้น นี่แหละแล้วอะไรอีกก็ไม่รู้เดี๋ยวมาดู
น้ำพริกกุ้งเสียบ
อ๋อน้ำพริกกุ้งเสียบใช่ มาภูเก็ตก็ต้องกินน้ำพริกกุ้งเสียบอร่อยเนาะเห็นไหมน้องเขาน้องเขาแนะนำ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า
แกงส้มปลา
อร่อยขนาดไหน
หน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ
และอร่อยขนาดไหน เพราะว่าเขาแนะนำสุดฤทธิ์เลย จานนี้นี่ไข่เจียวปู อันนี้แกงส้มนะ แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อน
ดูปลาซะก่อน
ดูเนื้อปลาสิอืม
ตัวเบลอเลยนะหนาปั๊บ
นี่อันนี้อันนี้ อันนี้อยากให้ดูอยากให้ดูแกงกะทิปูดูปูซะก่อนว้าว
โอ้โห น่ากินมาก
เท่าไหร่อ่ะ
น่ากินมาก นี่น่ากินมาก
สองร้อย
โอเคนะถ้าเป็น
ดูดิเยอะมาก
โอ้คุ้มอ่ะ
เยอะมาก
ที่อื่นสามร้อยสี่ร้อยนะ
ใช่ อันนี้
ข้าวมันกุ้ง
ทอดมันกุ้ง ทอดมันกุ้ง
ดูอากาศ
ดู
คนละครึ่งก็
อาจารย์อย่างเยอะ
อุ้ยของ
<laughs> อ่าอะไรอีกแล้ว
ไม่กันแล้ว
มาของยายมาแล้ว
อันนี้คืออะไรคะ
ผัดสตอกุ้ง
สตอ
โอ้
โอ้ดูกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย
โหดูเบลอเลยว่ะกุ้งเยอะ
สตอ
กุ้ง
มากอ่ะ
กุ้งอีกแล้ว
ไม่เห็นสตอเลย
อะไรอร่อยครับ
อุ้ยไกลแบบนี่อันนี้
นี่เหรอ
ยอดมะพร้าวแบบอ่อนกรุบ
อร่อยใช่ไหม
เฮ้ยมาอีกอย่างแล้ว
อร่อยมาก
เอามาอย่างแล้วนี่คืออะไรครับ
หมูคั่วเกลือ
หมูคั่วเกลือค่ะ
หมูคั่วเกลือ
เอาไปไว้ทาง
ครับอ่ะพี่นกกินแกงปูแล้วเหรอ
นี่ นี่แกงปูนี่ดูปูซะก่อนขอบอก
โอ้โห เอา
<laughs> อย่างเด็ก
อร่อยไหม
แล้วดูนะเดี๋ยวชิมก่อนนะ
เออ
อืม อร่อยนะ
อร่อยมากเลยฮะ
รสชาติโอเค
รสชาติโอเคเลยใช่ไหม
ลองชิมเลย
อืมแกงปูเนาะ
อืม
แน่นอนจริงๆคุณน้องน้อยกินอะไรครับ
รวมมิตรเลยค่ะ
รวมมิตรเลย <laughs> อร่อยทุกอย่างนะ
อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย
อะไรอ่ะน้ำพริกกุ้งเสียบมาแล้ว
เมื่อกี้สั่งใบเหลียงผัดไข่ไปด้วยปะคะ มีไหมคะ
ไม่มี
ถ้าไม่มีเอาเพิ่มด้วยนะคะ
นี่คืออะไรคะ
ขมิ้น
ปลาขมิ้นทอดกรอบ
ปลาทอดขมิ้น
ดูดี ดูเนื้อปลาเขา
น้ำพริกกุ้งเสียบ บินมาแล้วนะครับโอ้กินหลายอย่างเลยนะพันกว่าบาทเท่านั้นเอง
พันสองสิบห้าบาทนะจ๊ะ
อร่อยด้วยนะครับ
อร่อยมากๆ
โดยเฉพาะ
อยู่สามกองใช่ไหมคะ ร้านอยู่
ร้านอยู่ตรงนี้เขาเรียกอะไรฮะแถวนี้
เอ่อสามกองครับสามกอง
สามกองเนาะ
ตรงข้ามโรงพยาบาล
ตรงข้ามแถวนู้นเองโรงพยาบาลกรุงเทพ
จากรายการไหนครับเนี่ย
อ่าช่อง YouTube
พี่ขวดพาเที่ยวค่ะ
พี่ขวดพาเที่ยว <laughs> ใช่ คุณนุ๊กครับ คุณนู้นนะครับนี่คุณพ่อใช่ไหมกำลัง ลุงครับลุง คุณลุงเนี่ย อาหารอร่อยมากนะครับ ครับครับอ่าร้านนี้ เจ้าของร้านใช่ไหมเนี่ย วันนี้เจ้าของร้านหรือเปล่า กันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ อร่อยไหมแม่
อร่อยมากเลยนะคะ ร้านนี้เนี่ยแนะนำมากๆเลยใครมาภูเก็ตนะมาตาม Google Map ได้เลย อยู่สามกอแต่ถ้าเกิดว่ามาไม่ถูกนะ อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาล
เลยมานิดนึง
อ่ะเลยกรุงเทพภูเก็ตก็จอดรถตามข้างทางนะคะข้างถนนได้เลย
อ่า ใช่ตรงไหนจอดได้ก็จอดเลย
ใช่อร่อยทุกอย่างแล้วก็
เนื้อดีมากแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเนื้อสัตว์อะ อาหารทะเลปูกุ้ง
ปู กุ้งสดแล้วก็ถูกมากๆ
ปลาอย่างเงี้ยดีมาก
แล้วก็เป็นรสชาติแบบเหมือนใต้แท้ๆเลยนะนี่ให้ดูป้ายร้านอีกที
อ่า ครับ
โกติหลังคาสังกะสีนะคะยี่สิบถึงยี่สิบเหรอคะ
เนี่ยเหรอที่คุณแม่บอก
อ๋อ ใช่เดี๋ยวก่อน
อ่า ไม่โดดไม่โดดอ๋อ เทลงไปเขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้ แล้วก็ไปวางเนาะ
ดู นี่ก็ทำแบบนั้น
อ๋อ
เป็นขนมพื้นเมืองภูเก็ตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อาโป้นี่เป็นชื่อคนเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
ชื่อขนม
อ๋อ ชื่อขนม ผมนึกว่าเป็นชื่อคน
อ๋อ ก็เป็นแป้งแล้วก็
เป็นแป้งนะครับ ฝาครอบ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เอาออกไปเนาะ
เหมือนไอ้นี่เลย
แล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้
เหมือนอะไรนะ
อ่า
ไปไป
เอ่ อแพนเค้กกรอบป่ะ แล้วอันนี้เรารู้ยังไงว่าสุกอะคะ
เอ่อมันจะเปลี่ยนสีครับ นี่นี่นี่คือยังไม่สุกครับแล้วนี่คือสุกแล้ว
อ๋อ
นี่สุกแล้ว
มันจะเปลี่ยนเป็นสี
อ๋อ
อ๋อแล้วเราก็เอา ออกมาม้วน มันก็จะเป็นคล้ายๆโตเกียวกรอบเนาะเดี๋ยวเรามาชิมรส
โตเกียวกรอบ
อืม กรอบมากเลยอ่ะ
รสชาติเป็นไง ก็เป็นแป้งทอดอะไรอย่างนี้
ใช่ก็คล้ายๆโตเกียวกรอบอะแต่ว่าอันนี้มันเป็นขนมพื้น
อืม
เขาเรียกอะไรขนมเนยกรอบเหรอ
เมือง อืม อร่อยนะ อร่อย ก็อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตเลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครมาทานร้านสังกะสีอ่ะ เดินเลยขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นร้านนี้ค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปต่อร้านไหนอีก ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านโกเอ็มขนมไข่ภูเก็ตแล้วนะคะ เป็นเจ้าดังมากๆเลยนะคะ เปิด เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ ถ้าเป็นกล่องเล็กเนี่ย ห้าสิบ บาท มี สิบหก ชิ้น ถ้าเป็นกล่องก็คือกล่องใหญ่ หนึ่งร้อย บาท จะมี สามสิบสอง ชิ้นนะคะ วันนี้ที่เราซื้อเราก็จะซื้อเป็นกล่องเล็กนะคะ สิบหก ชิ้น ห้าสิบ บาท เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ นี่น่าทานมากๆเลย วันนี้เราก็ซื้อเป็นแบบผสมลูกเกดกับ เอ่อ เป็นเนยธรรมดานะคะ แล้วน้องที่ร้านขนมไข่เนี่ยเขาก็แนะนำว่าพี่คะ ขนมปังเยาวราชตรงนั้นอร่อยมากๆเลย เดี๋ยวเราก็ ต้องไปตามคำบอกของน้องเขานิดนึงนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนี่เองด้านหน้าเนี่ยนะคะ ก็สั่งไปเป็นไส้เนยนมกับไส้เนยน้ำตาลนะคะ ชิ้นละ ยี่สิบห้า บาท ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อร้านต่อไปกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาทาน มื้อค่ำกันนะคะ ที่โกเบนข้าวต้มแห้งเป็นร้านดังของภูเก็ตนะ ใครมาก็ต้องมา นี่วันนี้เนี่ยเรามาถึงร้านประมาณหกโมงสิบห้านะหกโมงก่อนครึ่งอ่ะ คิวยาวไปนู่นแล้วอ่ะ แต่ก็รอคิวไม่นานนะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอ่ะ ก็ได้คิวแล้ว อ่าร้านนี้เขาก็เด็ดที่ข้าวต้มแห้งใช่ไหมเราก็เลยลองสั่งเป็นข้าวต้มแห้งแล้วก็หมูกรอบไป เออร้านนี้นี่เขาหยุดทุกวันจันทร์นะคะ
แต่พ่อเห็นป้ายเขามีรางวัลมิชลินนะสามปีติดนะ
อืมใช่ใช่สามปีซ้อนเลย
ปีหนึ่งเก้าปีสองศูนย์แล้วก็ปีนี้เลย
สองศูนย์สองหนึ่ง อาหารที่เราสั่งก็มาแล้วนะคะ วันนี้เราสั่งเป็นข้าวต้มแห้งทั้งสามจานเลย แต่ว่าของแม่เนี่ยจะไม่กินเครื่องในเนาะก็เลยสั่งแต่แบบ หมูล้วน อันนี้เขาก็จะเป็นหมูสับดูดิก้อนใหญ่มากอะ่ะ แล้วก็มีซี่โครง แล้วก็มีหมูกรอบนะ ส่วนของพ่อกับของลูกเนี่ย ก็จะสั่งแบบทุกอย่าง ก็จะมีตับมีเครื่องในอ่ะ มีหมูกรอบมีอะไรให้ ส่วนอันนี้เราก็สั่งเป็นหมูกรอบเพิ่มมา หนึ่งจานนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนที่สั่งเป็นข้าวต้มแห้งอ่ะเขาก็จะมี น้ำซุปมาให้ด้วย เดี๋ยวเราชิม น้ำซุปดูหน่อยนะ
อ่าแม่ลองชิมน้ำซุปสิ
อุ้ยน้ำซุปเขาเป็นแบบ
รสชาติผ่านไหม
ข้นๆนะเนี่ย เห็นไหมมันไม่ใช่น้ำซุปใสๆจงเหน่ง
อ่า
เหมือนมีซี่โครงหมูอ่ะมีรสมันเหมือนน้ำซุปหมูอ่ะข้นๆอ่ะ แล้วก็มีเผ็ดพริกไทย อร่อยอร่อย อร่อยนะเนี่ยซดแบบดีมากอ่ะ เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันเนี้ย เอ่อ อะไรนะกระเทียมกรอบอะกระเทียมเจียวอะใส่ เดี๋ยวเราลองชิมเฉพาะข้าวเปล่าๆดูก่อนนะ
ครับ
ก็ต้องซดน้ำด้วยสิ
อืม มันมีรสชาติ มันมีรสชาติอยู่ในข้าวอยู่แล้วอะ
อืม
ไม่ต้องซดน้ำก็อร่อยแล้วอะ
อ่าจานนี้นะครับเป็นข้าวต้มน้ำเนาะ
ไม่ อันนี้เป็นข้าวต้มซี่โครงหมู
ที่ต้มของหมู
โต๊ะนู้นเขาสั่งแล้วเขาเปลี่ยนใจไง
อ่าเราก็เลยรับผิดชอบ
อันนี้เป็นข้าวต้มซี่โครงหมูนะคะ
เราก็เลยรับผิดชอบให้ อืม น้ำซุปเขาอ่ะ น้ำซุปเดียวกัน
มันดูข้นกว่า
อืม แต่เหมือนจะข้นกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ข้าวหรือเปล่า แต่น้ำซุปเดียวกันอ่ะ อร่อย อร่อย ร้อนๆพองๆอิ่มแล้วค่ะ อร่อยสมคำล่ำลือนะ ต้องมานะ ต้องมาโกเบนข้าวต้มแห้ง แต่ว่าอาจจะหาที่จอดรถยากนิดนึง
อ่า เรานั่งกินนี่ก่อน
เนี่ยแน่นอนแน่นอน
โอเต้าเหรอ
โอตาวบางเหนียว
อ๋อนี่ไงโอ้โหมันโล่เลยว่ะ
เออ
โอเต้าพิเศษหอย
ซีฟู้ดธรรมดาสี่
โอเต้าซีฟู้ด
หนึ่งโอเคต้องหมดสี่จานใช่ไหม
ตอนนี้เอาสี่ก่อนเดี๋ยว
โอเคได้พี่
จานนี้มาแล้วนะคะ จานนี้เป็นหอยทอด พิเศษหอยนะ อันนี้หอยทอดธรรมดานะคะ
มาแล้วพิเศษหอย
อันนี้เป็นโอตาวพิเศษหอย
นี่เขากินไม่หมดแล้วเนี่ย
อันนี้เป็น
ก็แบ่งได้มันหมด
โอตาวซีฟู้ดค่ะเราก็ทานกันเสร็จแล้วนะคะ โอตาวบางเหนียวนะคะ ก็มันจะเป็นคล้ายๆหอยทอดกับอส่วนผสมกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีเผือกมี อะไรนะพ่อเขาเรียกอะไรกากหมู แล้วก็กระเทียม อยู่ปนๆอยู่ในนั้นนะคะ ก็อร่อยดีนะ มันจะเป็นออกรสเผ็ดๆนิดนึง ถ้าเกิดว่ามีเด็กๆเนี่ยอาจจะทานไม่ได้ เพราะว่ามัน มีรสเผ็ดๆ แต่ว่าก็อร่อยดีเป็นอาหารพื้นเมืองของภูเก็ตด้วยนะคะ ถ้าใครมาก็มาทานร้านนี้นะคะ โอตาวบางเหนียวค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านผัดไทยสะพานหินนะคะ ซึ่งร้านนี้จะอยู่ห่างจากโอตาวบางเหนียวเดินมาประมาณ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดใครที่แวะมาทานโอตาวบางเหนียว แล้วก็เดินเลยมานิดนึงก็จะเป็นผัดไทยหรือว่าทานผัดไทยเสร็จแล้วเนี่ยจะแวะไปทานโอตาวบางเหนียวก็ได้นะคะ ร้านนี้เนี่ยมีคนภูเก็ตนะคะเขาแนะนำเราว่าให้มาทาน ผัดไทยหมูแดง วันนี้เดี๋ยวเราก็จะลองสั่งดูผัดไทยหมูแดงกับก๋วยเตี๋ยวกุ้ยภูเก็ตค่ะ ไปเดี๋ยวเข้าไปในร้านกัน
ผัดไทยพานหิน สะพานหินนั่นแหละใช่ไหมครับ อ๋อ ครับ
เขาบอกว่าหมูแดงจะหอมอร่อยมาก ชิม ลองชิมหมูแดงก่อน จิ้มไม่ขึ้น อืม
เป็นยังไงคะ
ไข่ดาวโห
เงียบไปเลยกินหมูแดงแล้ว
หอม อร่อยดี พอดีเห็นก๋วยเตี๋ยวกุ้ยไข่ดาวมาก็เลยตื่นเต้น
อันไหน
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวกุ้ยไข่ดาวนะครับ
มันอยู่ที่ไหน
ก๋วยเตี๋ยวกุ้ยมันก็จะเป็นเส้นใหญ่เนาะที่เขาบอก
ใช่ไหม แปลกดีนะ
มันไม่ได้เส้นอร่อยไทยปกติมันเหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนผัดหมี่โคราช
ไม่ใช่
ผัดหมี่โคราชมันโคราชใช่ไหมคล้ายๆแต่ว่าน้ำน้ำมันอ่ะมันคนละแบบ
เขาใส่น้ำหมูแดงนั่นเลย
เออหรือว่าใส่น้ำหมูแดง
อืม
หมูแดงอร่อยไหม ยังไม่ทันเคี้ยวเลย
กินไปแล้วชิ้นนึง
อ่ะลองชิมมันทีดิ
อันนี้เป็นเส้นใหญ่
เจียวกุย
อันนี้ก็จะออกคล้ายๆผัดซีอิ๊ว ร้านนี้อร่อยมากๆค่ะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยทุกคนลงความเห็นว่าอร่อยมาแล้ว
อะไรนะ
ผัดไทยหมูแดงอ่ะ
อืมแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวไม่รู้มันอ่านก๋วยเตี๋ยวกุ้ยหรือก๋วยเตี๋ยวกุ้ยอ่ะก๋วยเตี๋ยวกุ้ย
เด็กตายเด็กตายบนปาก
เออก๋วยเตี๋ยวกุ้ยมั้งก๋วยเตี๋ยวกุ้ยภูเก็ตอ่ะมันก็
คือกุ้ย
กุ้ยเนาะอ่ะงั้นตกลงเป็นก๋วยเตี๋ยวกุ้ยภูเก็ตนะเขาจะใช้เส้นใหญ่ผัดคล้ายๆผัดไทยอ่ะไอ้คล้ายๆผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วที่ไม่ใส่
ที่เออผัดซีอิ๊วแบบอย่างนั้นอ่ะก็คือกินได้อ่ะ แต่ว่าถ้าถ้าเทียบอร่อยอ่ะ ผัดไทยหมูแดง
ใช่อันนี้อร่อยจริง
ร้านนี้นะเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มครึ่งแล้ว
ปิดวันอาทิตย์
ปิดวันอาทิตย์มาทานกันได้เลยนะ
แนะนำว่ามาประมาณสักสามทุ่มนะ
ไม่ใช่สิจะมาทำไมสามทุ่มวันนี้เรามาดึกเองเนาะมันร้านใกล้จะปิดอุ้ยแต่อร่อยจริงๆอร่อยจริงหมูแดงนี่แบบหอมเลยล่ะไปเดี๋ยวเราเรียกเก็บตังค์กันแล้ว นี้เราอยู่กันที่ร้านบุญรัตน์ติ่มซำโกนะคะร้านนี้จะเปิดตั้งแต่หกโมงถึงเที่ยงแต่ว่ามันเป็นเมนูอาหารเช้าเนอะพวกติ่มซำของภูเก็ต ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วไปค่ะไปดูในร้านกัน จริงๆแล้วบุญรัตน์ติ่มซำเนี่ยเขาจะมีสามสาขานะคะเป็นสาขาหนึ่งสาขาสองแต่ว่าสองสาขานั้นน่ะจะที่จอดรถหายากนิดนึงส่วนสาขานี้เป็นเรียกว่าบุญรัตน์ติ่มซำโกก็จะมีที่จอดรถนะคะ ฮะเก๋า
ฮะเก๋าสี่
แปดลูกเลยมั้ง เขาบอกว่าแปดลูกแปด
ขนมจีบแปดลูกอะค่ะ อ๋อไม่มีค่ะละสาม
อ๋ออ๋อมีสาม
สามสามอัน
มีมาอีกมีมาอีก
อันนี้อะไรเผือกทอดเหรอ
เกี๊ยนปูอันนี้เผือกทอด
อันนี้เกี๊ยนปูจ้าเป็นเนื้อหมูผสมปูนะจ๊ะ
หลอกน่าอุ่นเย็นไม่ได้หรอกกล้วยอ่ะ อ่ะแล้วเป็นชา
แล้วก็ก็ เมกกาแฟร้อนใช่ไหม
กาแฟ
จริงๆเขามีเมนูเนาะเราน่าจะหยิบมาดู
มาที่นะคะเขาก็จะมี เนี่ย ถ้วยเนาะให้เราจิ้มใส่น้ำจิ้มแล้วก็จิ้มกินเลยอ่ะจิ้มแบบจากอันนี้มาจิ้มน้ำจิ้ม วันนี้ที่เราสั่งนะอันนี้เป็นขนมจีบ ไอยอันนี้ขนมจีบกุ้งอันนี้ เจียนปู เกี้ยนเกี้ยนปู เออเกี้ยนปูไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน
เขาบอกหมูผสมปู
เออแล้วก็อันนี้เผือกทอดฮะเก๋า ตีนไก่อันนี้ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาผัก
แล้วก็มีลูกชิ้นปลาภูเก็ตด้วย
เนี่ยอันเนี้ย
อันนั้น ก๋วยเตี๋ยวหลอดก๋วยเตี๋ยวหลอด โจ๊กใส่ไข่
นี่โจ๊ก
เพิ่มความจุกใช่
พ่อเป็นโจ๊กนะคะถ้าของป้านกโจ๊กไข่เยี่ยวม้า
อ่าได้เลยครับได้เลยครับเครื่องปรุงเครื่องปรุง
พร้อมกับ เอ็ม เค Go พอดีเลยค่ะ
ก็คือพร้อมกับ เอ็ม เค โค เลยใช้สาขาโก
เป็นเหมือน เอ็ม เค Go ก็ดีนะคะ
อันนี้เราก็ทานกันเสร็จแล้วนะคะเมื่อที่เห็นทั้งโต๊ะอ่ะเจ็ดร้อยยี่สิบสองบาทเท่านั้นเองเพราะว่าราคาติ่มซำเขาก็สิบห้าบาทยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทอ่ะถูกมากแล้วก็อร่อยด้วยนะคะแล้วก็เมื่อกี้เลยเจอน่าจะเป็นเจ้าของร้านอะไรถามเขาแล้วว่าระหว่างบุญรัตน์สาขาหนึ่งสาขาสองแล้วก็โกอันเนี้ยต่างกันยังไงจริงๆแล้วเจ้าของเขาบอกว่ามันไม่ได้ต่างกันอะไรเลยแต่ว่าช่วงที่เขาเปิดสาขานี้นะคะ เอ็ม เค เขากำลังเปิด เอ็ม เค Go ไง แล้วก็คิวยาวมากเขาก็เลยใช้เป็นบุญรัตน์โกบ้าง <laughs> แต่ว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่าอาหารบางประเภทเช่นอาหารจานเดียวอะไรอย่างเงี้ยที่สาขาเขาบางตัวออกไม่ดีเขาก็อาจจะไม่มีหรือว่ามีน้อยกว่าหรือว่าสาขาหนึ่งสาขาสองอ่ะก็อาจจะมีบางอย่างมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าทางนู้นเขาอาจจะเน้นเป็นพวกติ่มซำค่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูว่าเราจะไปที่ไหนต่อค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่หมี่ต้นโพนะคะแต่ว่าสาขานี้จะเป็นสาขาที่สามนะคะ เรามาลองดูกันว่า เขาบอกกันว่าหมี่ต้นโพเนี่ยอร่อยสุดยอดมาก
สาขาแรกอยู่ที่วงเวียนสุรินทร์
ๆใช่ใช่
แต่ตรงนั้นจะจอดรถยากหน่อย
เป็นอาหารที่ดังของภูเก็ตนะเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันค่ะ มาดูเมนูนะคะนี่หมี่ต้นโพสาขาสาม เมนูของเขาก็จะมีอาหารว่างมีหลายอย่างเลย แต่วันนี้ที่เราสั่งไปนะ เราก็จะสั่งเป็นอาหารทานเล่นกับหมี่ต้นโพก็หมูสะเต๊ะ
ไม่ไม่มีใครใส่ปากอะไรเหรอเนี่ย
ถุงทองปู
ไอ้ยังก็
ปอเปี๊ยะทอดแล้วก็ ห่อหมกใบชะพลูนะคะ
มาแล้วจ้าบะหมี่ต้นโพ ตรงตามปกทุกอย่าง ตอนท่านสงสัยทำไมเรียกหมี่ต้นโพนะ อันนี้เป็นสาขาสามแล้ว
ใช่ เมื่อก่อน
สาขาแรกเนี่ยประมาณสักเมื่อสามสิบปีแล้วเนี่ยเราไปกิน อยู่ตรงแถววงเวียนสุรินทร์
มันจะอยู่ ใช่ อยู่ใต้ต้นโพเนอะตอนนั้น
ใช่แล้วเป็นร้านเป็นร้านแบบเพิงๆเล็กๆอ่ะ
เล็กๆธรรมดา เนื้อะอยู่ใกล้ๆศาลเจ้าอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะที่เป็นสาขาแรกอ่ะ
ใช่ คือดู ดูร้านแล้วมันไม่น่าอร่อย แต่พอกินแล้วหยุดไม่ได้
ใช่ อร่อยนะเมื่อก่อนมันจะชามเล็กๆกว่านี้เนาะ
<laughs> เออใช่
นี่ดูนะคะ
ครับ
ไข่เราเลือกได้นะ ใครไม่ชอบไข่ดิบอ่ะ
เออ
ให้เอาเป็นไข่สุกก็ได้ เขามีทั้งแบบน้ำแบบแห้ง แต่ว่าส่วนตัวแล้วชอบกินแบบแห้งมากกว่า
ครับ มีเนื้อปลาใช่
ใน
แล้วก็มีเนื้อปลาหมึก
ปลาหมึกมีกุ้ง
มีกุ้งเล็กๆ แล้วก็มีหมูนะพร้อมไข่ ก็ลงตัวรสชาติกลมกล่อมเหมือนเดิมครับที่ผมลองแล้ว อันนี้ก็เป็นอะไรคะหมูสะเต๊ะ
นี่ของคุณยายกินอะไร
หมูสะเต๊ะ
เนาะตอนนี้ก็คือทางร้านเขาก็แบบเนาะพัฒนานะมีอาหาร
สปาเกตตี้หอยลา ย
นี่
หลากหลาย
กินให้อร่อยเลยคุณยาย
เยอะมากเลยแต่หมูสะเต๊ะเมื่อก่อนก็มีนะจำได้แล้วเราก็สั่งห่อหมกปลานะห่อละ
ครับ ก็มีก็มี
สิบห้าบาทเอง
สิบห้าบาท
มาภูเก็ตอ่ะก็ต้องกินห่อหมกนะห่อหมกภูเก็ตเขาจะแบบอร่อยอ่ะอร่อยมาก ดูได้เลย
อันนี้เป็นอะไรครับ
นี่แล้วเราก็สั่งเพิ่มเป็นอาหารทานเล่นเป็นถุงทอง ปอเปี๊ยะทอดแล้วก็
เต้าหู้ทอด
เออเหมือนเต้าหู้ทอดอะเนาะ หมูสะเต๊ะนุ่มมาก ถุงทอง ลองไหม จะลองให้ดูไหม
ครับ
อุ้ย อะไรโรยอืมกรอบมากเลยอ่ะ
ชอบมากเลยใช่ไหมอ่าจัดไป
หากินยากแล้วนะ
จ้ะ
มื้อนี้นะคะหนึ่งพันกับห้าสิบหกบาทค่ะ อร่อยมากๆ มาทานกันนะคะ
สั่งอะไรคะ
โอเอลจ้ะ แล้วก็น้ำส้มกับน้ำแดง
แล้วสั่งให้พ่อเป็นอะไร
โอเอลไง กินด้วยกัน
อ่ะดีได้ อ่า
นี่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์รวมอาหารพื้นเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ จะอยู่ตรง
ตรงสี่แยกตรงนี้เลยเนาะตึกเก่านะ
เออสี่แยกที่มีตึกเขียวๆแล้วก็เป็นรูปในหลวงเนาะเป็นเป็นตรง
ตึกเขียวอ่ะ ใช่
ตุกเอ้ยตุก <laughs> ตึกเก่าเนาะเราก็มานั่งทานของหวานกันเพราะว่ามันร้อนมาก แล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นของหวานพื้นเมืองของคนภูเก็ตเลยที่เรียกว่าโอเอลนะคะโอเอลเนี่ยก็จะเป็น อันนี้เราสั่งเป็นโอเอลธรรมดาเนาะเขาก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆวุ้นน่ะเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนวุ้นนั่นแหละ เนี่ยดูดิ มันจะเป็นก้อนๆแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะใส่น้ำแดงนะ แต่ถ้าใครจะใส่ถั่วแดงใส่วุ้นดำของเขามันก็คือเฉาก๊วยนั่นแหละก็ได้ แล้วเราก็สั่งน้ำส้มมาเนี่ยน้ำส้มน้ำส้มเขาอ่ะเป็นคั้นสดเลยนะ แล้วก็เขาจะปั่นแบบน้ำแข็งปั่นโบราณอ่ะ ใส่ลงไปน่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยวดูดก่อนร้อนมาก
<laughs>
อืม ส้มหวานด้วย อร่อยมากเลย
เราก็เดินมาถึงยังบริเวณร้านขนมของฝากอาตักแก่นะครับซึ่งเป็น ร้านขนมของฝากเล็กๆแต่ว่าขึ้นชื่อเลยนะครับ
ค่ะเราก็มาถึงร้านของฝากแล้วนะคะ วันกลับร้านอาตักแกของฝากของพื้นเมืองของที่ภูเก็ตนะคะ มาดูสิขนมเยอะเลย
เออแล้วเราจะซื้อไปเลยขากลับ
ขนมอะไรครับขนม
ขนมพี่นกไม่รู้เขาเรียกขนมอะไรแต่ว่า
พี่นกชอบกินอย่างเงี้ย
มัน มันจะเหมือนโกอ่อนอะเคยกินไหม
อ๋อโกอ่อนเคย
อ่
นี่มีส
กิน
าเนี่ยเห็นไหม
องสีอุ้ยห้าบาทเองอะ
มันเป็นขนมโบราณอ่ะ
ฮะ
ห้าบาทเอง
เห็นผิดป่ะ
มันเป็นขนมโบราณอ่ะจริงนี่ไง
นี่ไงดูดิห้าบาท
ห้ามป่ะ
ห้าบาท
พี่นกมีไอ้นี่ด้วยนี่พี่นกชอบอ่ะ
เออเอาเอา นี่คืออะไร
อันนี้น่าจะเป็นขนมลาปะ
เขาเรียกอะไรนะขนมลาใช่ไหม
อืม
อันนี้น่าจะเป็นขนมลานะ
เนี่ยตอนนี้อยู่ร้านตุ๊กแก
ขนม ขนมพริกเหรอ
อืมนี่เป็นร้านของเขาเลยนะอาตักแก
ไอ้ขนมพริกนี่คืออะไร
ด้านในก็เป็นโรงงานเลยเนาะ ถ่ายได้ไหมคะให้ เออ ขออนุญาตนะจ๊ะนี่ก็ ทางร้านนะครับ อ่า ทำกันสดๆครับทำกันสดๆรับประกันความอร่อยครับร้านเล็กๆแต่ว่ารสชาตินะอร่อยเลยเหมาะเป็นของฝากครับ
ตัวนี้จะเผ็ดเลยในสองชิ้นแรกก็คือจะรู้สึกความเผ็ดได้เลย
มันก็ผัดพริกไทยใช่ไหมคะ
ใช่เผ็ดร้อนของพริกไทยดำ
อ๋อ
ขายดีมากนะคะ ทุกเจ้าฟ้าใสแม่กุยแล้วก็ตัวนี้หกสิบส่วนของที่ร้านนี่สามสิบห้า
อืม
ฮะ หมดแล้วเหรอคะ เนี่ยพี่พี่หยิบมาหมดเลย
ป้านกเจอของอร่อย
เออหยิบ
หมดเพราะป้านกแหละ
ก็มันมีแค่นี้
<laughs>
อันนี้นี่จะเป็น
เออ
ขนมพริกไทยเขาบอกมาภูเก็ตอ่ะต้องกินเลยจะมีหลาย หลายรสชาติคืออันนี้เป็นรสเผ็ดกลาง
จ้ะ
ถ้าอันนี้เผ็ดมากเผ็ดสุด
เผ็ดมากเผ็ดสุด
น้องเขาแนะนำสำหรับคนลดความอ้วนก็เลยต้องซื้อ
<laughs>
<laughs> หรือว่าน้องเขามองว่าเราเพิ่งให้นม
แม่ลูกอ่อน
อ่าหรือว่า
ละเอียดแน่นอนต้องกินแบบนี้เลยเนาะ
หรือว่ามองแล้วสภาพให้นมบุตรอยู่ <laughs> นี่ขนมพังเปี๊ยะ
เออครับไส้หวาน
ขนมพื้นเมืองภูเก็ตแบบไอ้นี่มากแล้วก็ขนมหน้าแตกอันนี้เป็นพริกกระเทียมน้องเขาบอกว่าคลุกข้าวอร่อย
อ่าต้องลอง
ใช่เราก็เลยลองเลย
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ